สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับกับ ViP สุดหรูกับ Toyota Camry นะครับคันนี้ตัวท็อปปี 2008 นะครับรถสวยสมบูรณ์ครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำออปชั่นจัดมาเต็มเลยครับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ชุดแต่งรอบคันเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าม่านข้างม่านหลังไฟฟ้าแอร์หลังแล้วก็ cruise control นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายและขวานะครับรถสวยครับไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท ผ่อน 4,700 โดยประมาณนะครับผ่อนได้ 5 ปีเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับคันนี้เครื่อง 2004 ออโต้ LPG ถังโดนัทนะครับคันนี้ไม่ได้ให้ทะเบียนนี้นะครับเดี๋ยวสับทะเบียนใหม่ให้นะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับบอกเลยครับว่าสุดคุ้มเลยครับเพราะว่าได้ออปชั่นแล้วก็ขับ Camry แล้วก็ประหยัดครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายครับรุ่นนี้อะไหล่เยอะนะครับมีพัดลมเป่าเบาะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับรถสวยสมบูรณ์ครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบนะครับตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะครับมีม่านข้างมีแอร์หลังนะครับเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับเย็นซ้ายเย็นขวาเย็นหน้าเย็นหลังเลือกได้เลยครับก็เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพนักพิงก็ปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับรถได้สวยได้หรูดูดีป้ายแดงออกมาต้องมี 1.5 ล้านนะครับวันนี้ขาย 169,000 บาทนะครับราคานี้เลยนะครับสมาชิกท่านใดที่ใช้ LPG อยู่แล้วนะครับจะ turn ก็ได้จะสดก็ดีนะครับนี่มีแอร์หลังนะครับมีม่านข้างแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับระบบไฟใช้ได้ครบนะครับกว้างขวางนั่งสบายดูหรูดูดีมีระดับจัดไปครับถึงปีจะลึกนะครับแต่คือ Camry ครับก็ยังใช้งานได้ปกติและรุ่นนี้อะไหล่เยอะครับทนด้วยครับที่เหลือสมาชิกสนใจนะครับชมเช็คดูรถทดลองครับอ๋อคันนี้ยังมี Welcome Seat ด้วยนะครับเซตที่นั่งตามตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับก็นี่แหละครับสวยระดับนี้นะครับ ป้ายแดงมี1.5 ล้าน 1.6 ล้านครับวันนี้ 169,000 บาทนะครับขอขายราคานี้เลยนะครับ ใครเข้าใจรับได้สภาพแบบนี้งามๆแบบนี้จากใจนะครับสุดคุ้มเลยครับในราคานี้ได้ขับ Camry แล้วก็ประหยัดแล้วครับเพราะว่าติดแก๊ส LPG มาให้แล้วและรถก็สมบูรณ์ทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับคันนี้ไมล์ประมาณ 390,000 กิโลเมตรนะครับก็ใช้มาพอประมาณตั้งแต่ปี 2008 นะครับแต่ถ้าหารโดยเฉลี่ยแล้วก็ถือว่าใช้กำลังดีฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจนะครับยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจอะไหล่มีเยอะหาข้อมูลได้เลยครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry หรือ YouTube ก็ได้นะครับคันนี้สวยจริงนะครับได้ล้อ ของ Extimo เลยนะครับ Camry Extimo นะครับก็ลองชมดูได้นะครับล้อ Camry นะครับนี่ทะเบียนไม่ได้ให้ไปนะครับ ทะเบียนเดี๋ยวจะมีเปลี่ยนให้นะครับ ใครสนใจนะครับโทรได้เลยครับ ราคานี้จากใจแอดมินนะครับสุดคุ้มเลยครับ ขับหรูดูดีมีระดับ กว้างนั่งสบายออปชั่นครบ ถือว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ สภาพนี้ราคานี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ สุดหรู Camry ก็คือ Camry ครับ ฝากไว้ด้วยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็มาชมได้ครับ มาเช็คได้ทดลองขับนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทยรับประกัน